เมาเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มัน สามจุดสอง ล้านมันผู้เล่นเก่านี่หว่า โอ้โหใช้ผลมืด
นายมาทำอะไรที่โลกหนึ่งงั้นเหรอ
มาทำความดีครับ
สุ่มผลให้ผู้เล่นใหม่สินะ
ใช่แล้ว
แล้วสุ่มยัง
แล้วนายมาทำอะไร kizaru
ว่าจะมาหาเพื่อนคุยเล่นนิดหน่อยแต่เจอแต่พวกขอผล
สนใจไปเก็บสบู่บ่ไอ้
สบู่อีหยัง
เดี๋ยวสอนวิชาลับ
วิชาลับอีหยัง
จะเจ็บนิดนึงอืม เอามันไปละ <laughs> เราต้องตามมันไปปะเนี่ย เข้าไปหันหน้าเข้ากำแพง ต้องมาทำตามมันเหรอ
ทำแบบนี้ไม่สมกับเป็นทหารเรือเลยนะ
ความจริงแล้วผมไม่ใช่ทหารเรือ
กบฏสินะแกน่ะ
เอามันหายไปเลย พิมพ์อะไรวะเฮ้ย สวัสดี kizaru
นายมันกบฏ
มันไปเปลี่ยนเป็นโจรสลัดแล้วดูค่าหัว หกจุดหนึ่ง เอ็ม
ฉันคือหนวดดำ
เฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่ได้การแล้วจับกุม ฮึบ แสงกับความมืดอย่างนั้นเหรอ ประเด็นคืออะไรรู้ไหมผมเออ ผมไม่ได้เอา skill ตื่นมาทุก skill ไง มาทำคลิปเล่นๆกับผู้เล่นใหม่ไม่อยากมาเจอแกไอ้หนวดดำ
ฮึบ เอ๊ะฮึบ
ปุ๊บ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 โอ้โหดู skill นี้ไม่ได้เอาตื่นมาอย่างแบบ ไม่เคยจะโดน
ฉันปล่อยแกไปก่อนแล้วกันแต่ฉันไม่ปล่อยมันหน้าที่ฉันต้องจับกุมแก ถ้าจับฉันได้ก็มาแซ่ฮ่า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 
ประเด็นคืออะไรมองไม่เห็นตัวไหนตัวมันวะเฮ้ยผู้เล่นใหม่ออกไปดิ ฮึบ <laughs> ใช่ไม่ใช่ มันหายไปไหนละ ฮึบนั่นแหละใช่แน่นอน
แกจะหนีไปไหน โอ้ถ้าอย่างนี้ก็แย่นะสิ ฉันมีลูกเรือแล้วเดี๋ยวฉันจับให้หมดทั้งกลุ่มเลยก็มาแซ่
ฮึบ ตัวไหนตัวคือตัวมันวะน่ะ ไปแล้ว ฮึบปุ๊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 บนี่ หนวดดำหนีไปยังวะ ไม่ได้การละขาไฟ ขาไฟบรรลัยกัน
เฮ้ยอย่าหนี หนีการจับกุมอย่างนั้นเหรอ ฮึบ
จะหนีไปไหน <laughs> หนวดดำหนีเก่งจัด
สร้อยลูกปัดจากายานี้
ปอแปะปอแปะท่าน่ารักจัดเลย เฮ้ยเขาเข้าไปในนี้เหรอ ตีทะลุป่ะไม่ทะลุ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูทะลุเฉย ฮึบมาฉันขอคืนบ้าง เออเฮ้ยเขาเริ่มใส่กลับ
A few moments later.
เอามันบอกฉันยอมแล้ว
จริงเปล่า
จริง
คนอย่างแกเชื่อใจไม่ได้
ฉันออกจะเป็นคนดีนะ kizaru เอาเฮ้ยมันไปเปลี่ยนเป็นทหารเรือเฉย
ไว้ฉันจะมาล่าแกวันหลัง
เจ้าดากอนซี add เพื่อนอย่างนั้นเหรอ ฉันจะรอแต่รับ add ก่อน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ฉันไม่เป็นเพื่อนกับพวกโจรสลัดหรอกนะ ลาล่ะนะ สวัสดี
สวัสดีครับเขาเวลเก้าสิบไม่มีผลเลยเหรอเฮ้ย น่าสงสารจัด
นายเวลอะไรเหรอพ่อหนุ่ม
ผมกำลังหัดเล่นครับ
ฉันถามว่าเวลอะไร
เก้าสิบ
เล่นได้กี่วันแล้ว
วันนี้ครับ
ฉันก็อยากสุ่มผลให้นะ แต่นายดันเป็นโจรสลัดนี่สิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
รู้จักฉันหรือเปล่า
ต้องถามทุกรอบไม่ครับอ้าว
ฉันคือพลเรือเอก kizaru
กิน
กินอะไรเหรอ
เกิน
เคยถูกเตะด้วยความเร็วแสงไหม
ไม่ส่วนมากโดนตบ ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็อย่างนี้ไง นายเราขอโทษ
เดี๋ยวพิมพ์มันด่าเราแน่เลย เฮ้ยใครอีกวะนั่นเดี๋ยวใจเย็น
นายอย่าด่าเราสิ มันเป็นหน้าที่อ่ะ
อินเกิน
เอางี้ละกัน เดี๋ยวฉันสุ่มผลให้ เพื่อเป็นการไถ่โทษอะนะ
ขอบคุณครับ
รู้จักก่อลิงอยู่สินะ
โอเคขอผลเดี๋ยว ไอ้นั่นก็มาขอผล
เอาเรือฉันไป
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวฉันซื้อเรือให้ เดี๋ยวซื้อเรือให้อันนี้ไม่ต้องเอามาเอาเรือฉันไปน่ะ สีเหลืองเอาไป
เออ แต่มันต้องผลซ้ำนะ ถึงทิ้งได้ นายเข้าใจใช่ไหม
โอเค ปึ๊บสโมกโอ้ได้อยู่
มีคนจะแย่งนาย กลับไปที่เกาะน้ำแข็ง ส่วนแกน่ะ แกรอเหลี่ยมสินะ อืม ไม่ไหวไม่ไหว เอาไปแล้วรีบกินนะ
ยึบ เอาไปเลย
กินเลย
เฮ้ยกินแล้วครับหมับเขาให้ อูมามิ
รู้ไหมผลอะไร
ควัน
โอเค ไว้เจอกันใหม่นะ
ครับผม
เจอกันคราวหน้า หวังว่านายจะกลับใจมาเป็นทหารเรือนะ
ฮ่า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 เอาล่ะเวลาที่เหลือทำอะไรดีอืม มาจัดการพวกขอผลดีกว่าไหม เฮ้ย
ไงไงไง
คุณให้ผลฉันได้ไหมได้โปรด
ฉันเพิ่งซื้อไป
เดี๋ยวนะอยู่ๆมีคนเขียนว่า เอฟ ซี
นายคนไทยปะ
เราคนไทยอ้าวไอ้นี่มันคุยอังกฤษกับเรานี่หว่าใช่ป่าวะเออไม่ใช่นี่หว่าอ๋อไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ไอ้นั่น ทิ้งผลให้เราเฉย ทิ้งผลเบิร์ด
ผลนก
ขอ
ขออะไรเหรอพ่อหนุ่ม
ผล
คิดยังไงมาขอผลจากทหารเรือล่ะ
แป๊บ
นายคนไทยปะ
ใช่ครับ
ทำไมให้ผลฉันล่ะ
อยากให้ครับ
นายรู้จักฉันเหรอ
คือยังข้องใจกับคำว่าไอ้ เอฟ ซี ไง ไม่ครับ เอาสรุปไม่ใช่ เอฟ ซี ขอผลหน่อย แอดเพื่อน
แอดทำไมล่ะ
รู้สึกจะเริ่มวุ่นวายแล้วนะ พวกโจรสลัดนี่ ไม่ไหวไม่ไหว
โจรสลัดก็ยังเป็นโจรสลัดวันยังค่ำมาเนาะ
เขาถามช่องอะไรครับ
ไข่ตุ๋น
หาก่อน ดรอปเอาไป เออ ให้ผลคืนละ
เอาผลคืนไป ฉันไม่รับของจากโจรสลัดหรอกนะติดตามแล้วครับขอบใจมากฉันไปก่อนนะ
มาทักทายในแบงก์ก่อนไป
ว่าไงแบงค์
ครับ
ฟาร์มง่ายขึ้นไหม
ง่ายมากครับ
เวลเก้าสิบหกแล้วนี่
ใช่ครับ
โอเคไม่กวนละโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนปิกาปิกา